สวัสดีค่ะ และเราก็มาพบกับหนีฉางใน อี พี สาม กันต่อดีกว่า คือแบบเรื่องเนี้ยน่าติดตามจริงๆ พระเอกน่ารัก เคมีน่ารักดี ก็เริ่มเรื่องใน อี พี สาม ก็คือใต้เท้าหยวนเนี่ย ก็เริ่มเปิดการลงคะแนนในการแข่งขันรอบที่หนึ่ง ก็คือให้ทุกคนที่อยู่ในห้องโถงเนี่ยมาลงคะแนน ก็เริ่มแบบมีการโกงที่เห็นได้ชัดเลย ก็คือแบบคนมาลงคะแนนปุ๊บ แค่ถือหินอยู่อะ ยังไม่ได้เลือกฝั่งอะ ว่าแบบฉันจะเลือกฝั่งไหนอะไรเงี้ย นางเลขาก็พูดมาเลยว่า คนเนี้ยลงคะแนนให้กับตระกูลซูเรียบร้อยแล้วนะ แบบ อีกคนที่ถือหินอยู่แบบอึ้งงงแบบอ้าวฉันวางตอนไหนวะอะไรอย่างเงี้ยเลย แล้วเสร็จปุ๊บ ทำให้แบบตระกูลซูอะก็เลยชนะไป แบบ รู้เลยว่าโกงแบบ โกงแบบสุดๆเลยอะ แล้วใต้เท้าหยวนก็เลยบอกโจทย์รอบที่สองต่อก็คือการถนอมสีผ้า ถัดมาก็คือ คุณชายตระกูลซูก็เหมือนแบบจะตามหานางเอกจนเจอแล้วจ้า ก็เลยมาดักรอที่หน้าร้านของนางเอก แล้วนางเอกก็โผล่มาให้เห็นด้วยนะจ๊ะ ก็เข้าไปทักนางเอกสไตล์แบบผู้ชายเป็นใหญ่อะแบบ แต่ก็บอกว่าตัวเองอะเป็นคนมาจากตระกูลซูนะ เออ พอนางเอกรู้ว่าแบบอ้าวจากตระกูลซูนี่หรอ ก็เลยรู้สึกโกรธ ฟีลลิ่งโกรธอยู่แล้วว่าเอ้ยตระกูลซูอะขี้โกงในการแข่งนะ เออ พอคุณชายตระกูลซูก็แบบ รู้ว่าว่าแบบนางเอกพูดว่าตัวเองโกงเนี่ย เขาก็แบบเถียงกลับว่าเอ้ยไม่โกงไม่โกงไม่โกงอะไรอย่างเงี้ย นางเอกก็แบบ แล้วพอนางเอกเข้าร้านไปอ่ะเหมือนคุณชายตระกูลซูก็เริ่มแอบสงสัยนิดๆว่าแบบเฮ้ยโกงจริงหรือเปล่าก็เลยวิ่งกลับไปกะจะถามพ่อแต่พอไปถึงบ้านก็บังเอิญตามสไตล์ซีรีส์อีกแล้ว ได้ยินเสียงพ่อกับอากำลังเถียงกันอยู่ นางก็เลยยืนแอบฟังจนได้จับใจความได้ทั้งหมดเลยว่าแบบ มีการโกงเกิดขึ้นจริงๆแล้วแบบเหมือนพ่อ นางก็แบบโกรธอาตัวเองที่ไปโกงแล้วก็บอกให้หยุดแล้วก็แบบรู้เรื่องว่าแบบทำทุจริตมาแบบเยอะแค่ไหนแล้วก็ให้หยุดได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย พอคุณชายสู่รู้ แบบเต็มเต็มหูจริงๆแล้วก็รู้สึกแบบ ก็รู้สึกตกใจที่ว่าตัวเองอะไปโกงเขาร้านตัวเองไปโกงเขา คุณชายตระกูลซูก็เลยแบบมาขอโทษนางเอกจ้าเป็นผู้ชายที่แสนดีนะแบบทำให้เห็นว่าแบบเฮ้ยนางรู้จักผิดชอบชั่วดีอยู่ พอนางเอกได้ยินคำสารภาพผิด ก็ทำให้อยากให้คุณชายอะไปสารภาพผิดกับทางการแต่คุณชายอะไม่ยอมไปเพราะว่าแบบเฮ้ย มันคือแบบถ้าไปสารภาพผิดกับทางการปุ๊บคือครอบครัวนางก็โดนเล่นใช่ป่ะเออนางก็แบบไม่ไป แต่ที่แปลกก็คือนางแบบพูดออกมาแบบ เต็มปากเต็มคำว่าแบบเนี่ยเดี๋ยวอนาคตอะฉันจะมาสู่ขอเธอร้านเธอกับร้านฉันก็จะรวมกันเป็นหนึ่งก็จะดองกันร้านเราทั้งสองคนก็จะใหญ่เนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาแล้วก็ปล่อยปล่อยเรื่องนี้ไปประมาณว่า เราสองคนรักกันจะมีวางแผนแต่งงานกันทั้งที่แบบเฮ้ย เพิ่งเจอกันแค่ครั้งสองครั้งเองแบบนางเอกก็แบบ อึ้งแล้วก็งงแล้วก็แบบ โดนนางเอกฟาดไปสิจ้าเออ แล้วก็มาถึงการแข่งขันรอบที่สองก็คือการนำผ้าของร้านตัวเองจุ่มลงในน้ำตามลำดับอ่ะเขาก็จะมีน้ำให้มาสามถังก็คือน้ำฝนน้ำส้มสายชูแล้วก็เหล้าขาวในเวลาหนึ่งก้านธูปว่าสีของใครอ่ะตกสีของใครจางกว่าคนนั้นก็จะแพ้ไปอะไรเงี้ยพอครบเวลาก็กลายเป็นว่าไม่มีผ้าของใครอ่ะสีตกเลย นางพี่นางเอกอ่ะก็เลยเสนอว่าให้นำผ้าไปตากแดดที่ร้อนจัดแล้วก็จะแบบดูได้ว่าแบบสีของใครตกเพราะว่าร้านของนางอ่ะการันตีว่าแบบต่อให้ตากแดดร้อนจัดสามวันสีก็ไม่ตก ทุกคนก็เลยแบบเอ้ยโอเคตกลงว่าเอาไปตากแดดทั้งหมดสามก้านธูปพอหมดเวลาสรุปว่าแบบของตระกูลเสียสีไม่ตกจริงๆไม่จางเลยผลการแข่งขันรอบนี้ตระกูลเสียก็เป็นฝ่ายชนะแบบวินวินไป แล้วก็ทางใต้เท้าอ่ะก็บอกโจทย์ของรอบที่สามก็คือการย้อมสีในหัวข้อสีแดง นางเอกอ่ะก็มานั่งตีโจทย์สีแดงแต่ก็คิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ออกว่าแบบเฮ้ยจะทำสีแดงแบบไหนดีจะอะไรยังไงดี พระเอกอ่ะ ก็มาเล่นด้วยแล้วก็ชวนดูสายรุ้งเพราะว่ามันเป็นฝนตกพอฝนหยุดตกมันก็มีรุ้งใช่ไหมพอนางเอกได้เห็นน่ะ ก็ได้ไอเดียว่าแบบเฮ้ยจะทำอะไรรู้แล้วว่าต้องทำอะไรก็เลยรีบวิ่งไปบอกพี่ พอพี่นางก็แบบรู้ไอเดียของนางเอกปุ๊บก็แบบก็เบรก ก็บอกว่าแบบเฮ้ยถ้าทำแบบเนี้ยคือต้นทุนมันสูงนะจริงๆอ่ะนวัตกรรมเนี้ยแบบ วิธีการทำกระบวนการทำเนี้ย เหมือนบ้านนางเอกอ่ะ ตระกูลนางเอกอ่ะเป็น คนคิดค้นเป็นคนคิดได้แล้วก็รู้วิธีการทำแต่ที่ไม่ทำออกมาขายอ่ะเพราะว่าต้นทุนมันแพงมากอืม นางเอกก็แบบก็คิดคิดจนคิดออกว่าเอ้ยเปลี่ยนจากใช้ไข่มุกเนี่ยที่มันจะให้วิบวับวิบวับเนี่ยก็เปลี่ยนมาใช้เปลือกหอยแทน พี่นางเอกก็เออเห็นด้วยพ่อนางเอกก็เห็นด้วยยอมทำตาม แล้วภาพมันก็แบบตัดมาจนถึงวันที่แบบจะแข่งวันที่สามแล้ว ทำให้เห็นว่าพระเอกอะเหมือนเดินเล่นอะ ออกนอกบ้านไปไปเดินตลาดไปเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์เหมือนเด็กทั่วไป แล้วก็แบบพระเอกอะ ก็แบบเหมือนเห็นซาลาเปาก็ไปกินซาลาเปา กินเสร็จปุ๊บก็แบบไม่รู้ว่าต้องจ่ายไงไม่รู้ว่าต้องจ่ายเงินเจ้าของร้านอะก็เข้าใจว่าพระเอกอะเป็นมิจฉาชีพก็เลยเอาไม้อะไปฟาดพระเอกแต่พระเอกอะดันสลบลงไป แล้วภาพก็ตัดมาหาที่ที่บ้านนางเอกว่า ทางบ้านเนี่ยกำลังจะออกไปแบบเตรียมตัวไป งาน แข่งที่อ่ารอบที่สามแล้วอะไรอย่างเงี้ย คนสนิทของนางเอกก็วิ่งมาบอกนางเอกว่าแบบซาลาเปาหายไปนะพระเอกหายไปนะนางเอกก็ตกใจแล้วก็แบบ วิ่งออกไปตามหา โดยให้แบบพ่อกับพี่นางเอกอะ ไปที่งานก่อนเลย พอแบบตัดภาพก็มาที่งานปุ๊บ ชุดของตระกูลซูอะสวยสีแดงแบบสง่าเลยอะ ใต้เท้าหยวนกับนางเลขาก็แบบชื่นชมแบบออกหน้านอกหน้านอกตามากจนแบบน่าหมั่นไส้จริงๆ ส่วนของตระกูลเสียก็เป็นผ้าคลุม แล้วก็ถ้าใส่แล้วอะแบบต้องหมุน full turn ด้วยนะ เพื่อที่แบบว่าจะได้เห็นความวิบวับวับเพราะว่าแบบมันการหักเหของแสงอะเนาะ พอทุกคนเห็นอะตอนที่แบบว่า ไอ้โมเดลหมุนอะหมุนเสื้อคลุมอะ เหล่าขุนนางก็ต่างชื่นชมและตกใจ เพราะมันเหมือนแบบเป็นสิ่งแปลกใหม่ที่แบบไม่เคยเห็นอะไรเงี้ย ขนาดใต้เท้าหยวนยังตกใจเองเลย ประธานหอการค้าจนต้องลุกมาแบบถามเลยว่าแบบวิธีการทำเป็นยังไง แต่ใครจะบอกถูกปะ พี่นางเอกก็บอกไปบอกว่าเป็นสูตรลับของตระกูล จริงๆอะที่แบบไม่เคยออกมาใช้เพราะว่าต้นทุนมันสูง แต่พอดีอะน้องสาวอะ มีไอเดียในการลดต้นทุนก็เลยสามารถทำออกมาใช้ได้ ทำออกมาแสดงในวันนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เหมือนจะแบบ ชนะแล้วนะ แต่ก็ยังโดนแย้งว่าโจทย์อ่ะมันคือสีแดง ตระกูลเซียทำไม่ตรง ใต้เท้าหยวนอ่ะ ก็เลยกำลังจะแบบเหมือนพูดว่าจะปรับแพ้ แต่ก็ ซีรีส์อะเนาะ พระเอกก็โผล่มาพอดีจ้า แต่พระเอกโผล่มารอบนี้ก็คือเป็นลั่วอ๋อง เป็นท่านอ๋องอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าแบบหลังจากที่พระเอกโดนตีเนี่ย เจ้าของร้านเหมือนพาไปหาหมอแล้วหมออ่ะก็เคยเห็นภาพในใบประกาศอ่ะ จากทางการอะไรเงี้ยแล้วเขาทางเขาก็เลยไปแจ้งทางการทางการก็มาแจ้งแบบ อ่าองครักษ์ของพระเอกก็เลยพาพระเอกอ่ะมารักษาที่บ้านต่อ พอพระเอกฟื้นขึ้นมาก็แบบจำได้แล้วว่าตัวเองเป็นใครแต่จำช่วงเวลาของตอนที่ความจำเสื่อมไม่ได้เลย พอ สติเรียกสติกลับมาได้สักพักนึงก็แบบเฮ้ยถามว่าแบบวันนี้วันอะไรพอรู้ว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของการตัดสิน ก็รีบวิ่งไป รีบไปแบบ ร่วมการตัดสินทำให้แบบว่ามาทัน ตอนช่วงที่แบบว่าใต้เท้าหยวนกำลังจะประกาศผู้ชนะพอดีทำให้ใต้เท้าหยวนอะไม่ได้ประกาศ พระเอกก็มาชื่นชมผ้าคลุมของตระกูลเสียแบบว่าเอ้ยสวยงามนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ แนะบอกว่างั้นรอบเนี้ยก็ให้ทุกคนน่ะคุณนางทุกคนเนี่ยในห้องเนี้ยช่วยกันตัดสินว่าใครเป็นผู้ชนะดีกว่า จริงๆเหมือนใต้เท้าหยวนนะคะก็แบบไม่ชอบไอเดียนี้แต่ก็ทำอะไรไม่ได้อะเนาะก็เป็นท่านอ๋องนี่ก็เลยแบบเออยอมยอมไปก็ตกลงว่าอ่ะทุกคนช่วยกันลงคะแนนพอทุกคนช่วยกันลงคะแนนก็สรุปว่า ตระกูลเซียก็เป็นผู้ชนะไปจ้า ดีใจ แล้วก็ตัดภาพมาที่นางเอก นางก็ยังเดินตามหาพระเอกอยู่เลย แต่ก็แบบหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอเนาะ เพราะพระเอกก็แบบความจำกลับมาแล้วก็กลับกลายเป็นท่านอ๋องไปเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ย แต่ก็มีช็อตแบบเดินผ่านกันเดินสวนกันอะไรอย่างเงี้ย เออ ทำให้ไม่เห็น ก็ตัดมา บ้านของแบบใต้เท้าหยวนอะ ไอ้น้องของตระกูลซูอะก็มาแบบมามาบ่นอะให้แบบใต้เท้าหยวนฟังกันเลยค่ะ ฟังว่าแบบเฮ้ยมันไม่ยุติธรรมเลยนะ เนี่ย พูดกล้าพูดนอนนางกล้าพูดมากๆเลยว่าไม่ยุติธรรมหืม แล้วแบบใต้เท้าหยวนก็เลยพูดบอกว่ามันมีวิธีจัดการอะเยอะแยะไปไม่ต้องกังวล แล้วคราวเนี้ยมันก็เลยแบบทำให้เรารู้ว่าวิธีการติดสินบนของเขาอะมันเป็นยังไง ก็คือเหมือนเหมือนกับว่าทางคลังอะ ให้เงินมาเพื่อให้ใต้เท้าหยวน จัดงานแสดงหรืองานอะไรอย่างเงี้ย อย่างเนี้ยที่จะถึงเนี่ยก็คือจะต้องจัดงาน เฉลิมฉลองให้กับร้านที่ชนะไปก็คือร้านของนางเอกอะเนาะ แต่ว่าใต้เท้าหยวนอะ จะไม่เป็นคนออกเงิน แต่ได้รับเงินจากทางคลังมานะ แต่ไม่ออกเงินโดยที่ให้ ตระกูลซูเนี่ยเป็นคนจัดงาน เป็นคนออกเงิน เป็นคนออกค่าจัดหมดเองทุกอย่างอะไรเงี้ย มันเหมือนเป็นวิธีการติดสินบนอย่างหนึ่ง อืม แล้วกลับมาทางบ้านนางเอกเนี่ย บ้านนางเอกก็เลี้ยงฉลองที่ชนะ พ่อและพี่นางเอกเนี่ยก็เครียดกันที่ว่าแบบ เอ้ย พระเอกอะคือท่านอ๋องเลยนะ จะบอกนางเอกดีไหมหรือไม่บอก ก็สรุปตัดสินใจกันว่าแบบ ไม่บอกนางเอกเถอะ เพราะว่าแบบเหมือนทุกคนรู้ว่านางเอกอะเขาคงมีใจให้กับพระเอก ก็กลัวว่าปะนางเอกอะจะเสียใจหนักยิ่งกว่านี้ เพราะว่าเหมือนคนละฐานะอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วภาพก็ตัดมาอีกวันหนึ่งก็คือพี่สาวนางเอกอะมาประชุมเรื่องการทำเครื่องบรรณาการอะไรเงี้ยให้กับ ของอีกแคว้นหนึ่งที่กำลังจะมาเยี่ยมเยียนที่เมืองนี้ แล้วพี่นางเอกเวลาพูดอะไรไปก็เหมือนโดนดักโดนแบบตัดทอนว่าแบบอันนี้ไม่ดีนะจากเลขาอะไรอย่างเงี้ย ทำให้แบบเหมือนพี่นางเอกก็แบบหมดไอเดียละไม่รู้จะทำอะไร แต่พระเอกก็ขี่ม้าขาว มาพูดบอกว่าผ้าแบบแค่ที่แข่งรอบสุดท้ายก็สวยนะ เอาผ้าแบบสีรุ้งแบบนั้นก็ได้ มาแบบเป็นเครื่องบรรณาการแบบเฮ้ยมันโอเคดี มันไอ้นั่น แล้วก็จบใน อี พี สามจ้า มาเดี๋ยวเราไปต่อ อี พี สี่กันดีกว่า ใน อี พี สี่ เปิดตัวมาก็เป็นต่อเนื่องจากใน อี พี สาม เลย ก็คือพระเอกอะกำลังพูด เหมือนช่วยพี่สาวนางเอกว่าแบบ เอ้ย ของบรรณาการอะก็คือใช้ไอเดียจากผ้าสีรุ้งนั้นก็ได้นะ อะไรอย่างเงี้ย แต่แค่แบบเหมือน create ให้มันดีขึ้นมากว่านี้นิดนึง อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ความรู้สึกของพระเอกเนี่ย ก็รู้สึกว่าคุ้นหน้าพี่สาวนางเอก แต่ก็จำไม่ได้ว่าแบบ เจอที่ไหนใครอะไรอย่างเงี้ย ส่วนทางบ้านนางเอกเนี่ยก็กำลังแบบหารือกันว่าจะทำยังไงดี ว่าจะทำของแบบไหนดี นางเอกก็เลยเสนอว่าแบบงั้นก็ใช้ไข่มุกไปเลย โดยที่พี่สาวนางเอกแบบ ก็เลยบอกว่าแบบจะไปขอไข่มุกจากท่านอ๋อง ก็คือพระเอก เพราะว่าพระเอกบอกว่าถ้าขาดเหลืออะไรคือให้แจ้งเขามาได้เลย เขาจะสนับสนุนเต็มที่อะไรเงี้ย ส่วนใต้เท้าหยวนเนี่ยก็กำลังบ่นว่าแบบเฮ้ยทำไมร้านตระกูลเสียเนี่ยถึงได้ผงไข่มุกพระราชทานเลยนะ แบบ โชคดีมากๆเลย ขอก็คือ ขอไปขอปุ๊บก็ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็มีสายตาแบบมีเล่ห์ในว่าแบบ จะต้องทำเรื่องไม่ดีแน่นอนอะไรเงี้ย เลยทำให้รู้ว่าเลขาก็เลยไปพูดสั่งให้คนน้องของร้านตระกูลซูไปสับเปลี่ยนผงไข่มุกพระราชทานให้เป็นผงไข่มุกธรรมดาอะไรเงี้ย เพื่อตอนแรกก็คงคิดว่าแบบจะแอบเอาไข่ผงไข่มุกพระราชทานเป็นของตัวเองไง เพราะว่ามันอาจจะแยกไม่ออกอะไรเงี้ย พอถึงวันที่ทูตอะมา ปรากฏว่าท่านทูตอะก็กลายเป็นว่าแบบ ผื่นขึ้นทั้งตัวเลย โดยหมอบอกว่าการที่เป็น ขนาดเนี้ยก็เพราะว่ามันอาจจะมาจากเสื้อที่เป็นเสื้อพระราชทานก็คือมาจากที่ร้านตระกูลเสียเป็นคนทำ ใต้เท้าหยวนก็มา พอใต้เท้าหยวนมาดูอาการอ่ะ ก็แบบเหมือนแอบยิ้มอ่ะ แล้วก็บอกว่าแบบไม่ต้องแจ้งศาลนะ ก็คือแบบเหมือนไม่ต้องแจ้งตำรวจนะ ให้ไปฟ้องฮ่องเต้ก่อนเลย อะไรอย่างเงี้ย พอฮ่องเต้รู้ปุ๊บอ่ะ ฮ่องเต้ก็โกรธมาก เพราะว่าแบบมันเหมือนสัมพันธไมตรีระหว่างแคว้นนะเนาะ ก็เลยสั่งให้ทหารไปค้นบ้านนางเอกเลย พอไปค้นปุ๊บเนี่ย ก็เจอกล่องมุก กล่องผงไข่มุกพระราชทานเนี่ย ที่มันยังไม่ได้แกะเลยอ่ะ อืม ก็เลยแบบเหมือนว่าแบบครอบครัวนางเอกอะยักยอกจริงๆ ทหารก็เลยจับครอบครัวนางเอกไป ส่วนพระพระเอกเนี่ยก็มามาสอบถามข่าวข่าวการสืบสวนกับใต้เท้าหยวน ใต้เท้าหยวนก็แบบเหมือนพูดใส่ไฟว่าแบบ ใส่ไฟว่าแบบครอบครัว นางเอกอะแบบผิดแน่นอนไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย เออ พอมาที่ศาลเนี่ยนางเอกก็ได้เห็นพระเอกละ ก็เลยรู้ว่าพระเอกอะเป็นใคร แต่ก็แบบไม่ได้คุยไม่ได้อะไร เพราะว่าพระเอกก็จำไม่ได้ด้วยแหละ แล้วก็ครอบครัวนางเอกเนี่ยก็โดนข้อหายักยอกผงไข่มุกพระราชทานอย่างที่รู้ๆกันเลยอะ โดยทางศาลเนี่ยก็เอากล่องไข่มุกพระราชทานเนี่ยเหมือนมาเป็นหลักฐานว่าแบบเฮ้ยกล่องไข่มุกเนี่ยมันคือมันยังไม่เปิดนะ ถ้ามันยังไม่เปิดนั่นก็แปลว่าพวกคุณน่ะเอาผงไข่มุกอะไรอะไปทำชุดอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยดูเหมือนว่าแบบมันเป็นการยักยอกจริงๆ เพราะว่าพอพ่อนางเอกพูดว่าแบบครอบครัวเนี้ยตระกูลเราอ่ะไม่มีการแบบสับเปลี่ยนไม่มีการคดโกงอะไรเงี้ยจริงๆ แต่ก็ไม่มีใครเชื่อ ส่วนพระเอกก็ทำอะไรไม่ได้ไง ศาลก็เลยสั่งให้เนรเทศอ่ะทั้งครอบครัวเนี้ยสี่คนก็คือพ่อแม่แล้วก็นางเอกพี่นางเอกเนี่ยออกนอกด่านแล้วก็ห้ามกลับเข้าเมืองหลวงตลอดชีวิต พระเอกเนี่ยก็รู้สึกว่าแบบ ครอบครัวนางเอกอะไม่ผิด แต่มันก็ไม่มีหลักฐานที่จะไปช่วยอะไร ก็คือก็ได้แต่บ่น ได้แต่พูดกับองครักษ์อะไรเงี้ย และระหว่างที่ครอบครัวนางเอกกำลังเดินทางแบบ ที่แบบจะไปในประเทศแล้วอะไรเงี้ย เดินเขาตัดออกไปอย่างเงี้ย ก็ทำให้แบบเห็นว่าคนงานเก่าอ่ะก็มาล่ำลารวมถึงคุณชายตระกูลซูด้วยแบบมาล่ำลา แล้วภาพมันก็ทำให้เห็นว่าแบบกล่องไอ้ใบนั้นน่ะ กล่องไข่มุกมันมาได้ยังไง ก็เพราะว่า คนน้องของตระกูลซูอ่ะ ได้มากดดันให้คนงานเก่าของตระกูลเสียที่แบบมีนิสัยลักเล็กขโมยน้อยใน ร้านของตระกูลเสียมาก่อนอะไรเงี้ย แล้วทำให้ตระกูลเสียไล่ออกไป ก็มาแบบเหมือนกดดันมาแบบบีบบังคับว่าแบบให้เอาของไปซ่อนที่บ้านตระกูลเสียนะ คนงานนั้นก็ยอมทำตาม เพราะว่าแบบ เลขาอะเป็นคนที่แบบพูดยุยงเก่งมาก แล้วก็แบบคนน้องของตระกูลซูอะก็เชื่อจริงๆ แล้วพอเลขามาพูดยุยงอีกว่าแบบ เนี่ย ถ้าแบบ ครอบครัวตระกูลเสียออกไปแล้วออกจากเมืองไปแล้วอะอย่าคิดว่าแบบเขาจะไม่กลับมาหรอ เขาเขาจะไม่โด่งดังหรอ เขาจะแบบไม่กลับมาฟื้นฟูตัวเองหรอ เขาอาจจะแบบ มาแบบ ตามหาข้อเท็จจริงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบทำให้ตัวเองกลับมาตัวเองเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นเลขาตัวเลขาเองเนี่ยก็คงแบบ จะจัดการที่เด็ดขาดกว่านี้ ก็คือพูดง่ายๆว่าให้ค่าตัดตอนครอบครัวตระกูลเสียไปเลย ไอ้คนน้องอ่ะมันก็แบบรู้สึกว่ามันไม่อยากทำแต่โดนเลขาพูดยุยงจนแบบเออฉันทำก็ได้ฉันต้องทำอะไรอย่างเงี้ยอืม แล้วภาพก็ตัดมาให้เห็นเลยว่าแบบครอบครัวนางเอกอะถูกลอบสังหารจริงๆลอบสังหารของครอบครัวโดยที่พ่อแม่ถูกฆ่าก่อนเพื่อแบบเขาจะปกป้อง นางเอกแล้วก็พี่นางเอกใช่ป่ะพี่นางเอกกับนางเอกก็วิ่งหนีไปแต่วิ่งก็หนีก็ไม่ได้ทันหรอกก็คือไปติดอยู่ตรงสะพานอ่ะ ก็ทำให้แบบ นักฆ่าคนหนึ่งอ่ะได้ตายได้แบบตกสะพานพี่นางเอกทำให้ตกสะพานตาย แล้วแบบนักฆ่าอีกคนหนึ่งก็คือมันมีสองคนเหมือนนักฆ่าเป็นพี่น้องกันอีกคนน้องเนี่ยก็เลยรู้สึกแบบแค้นอยากจะฆ่านางเอกกับพี่นางเอกให้ได้พี่นางเอกก็เลยเสียสละแบบ ตัดสะพานให้ขาดเพื่อที่แบบ โจรอ่ะมันจะได้ข้ามไปฆ่านางเอกไม่ได้แล้วก็บอกให้นางเอกหนีไป สรุปพี่นางเอกก็ตกสะพานตายแต่ก็แต่โจรคนน้องอีกคนหนึ่งก็คือยังรอดไงแต่ว่ามันข้ามมา หานางเอกไม่ได้นางเอกก็เดินหนีไปเรื่อยๆเดินจนสลบไปพอตื่นขึ้นมาก็คือมีคนอ่ะ ช่วยนางเอกนางเอกก็มาพักอยู่ที่แบบร้านผ้าไหมอวินจิ้นมั้งถ้าฟังไม่ผิดนะแล้วก็ แบบมันเป็นโรงเรียนสอนเย็บผ้าด้วยนางเอกก็เลยแบบเหมือนขอร้องที่อาศัยอยู่ที่นี่เออ แล้วก็จบใน อี พี สี่ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ถ้าแบบยังไงอะมันผิดพลาดอะไรยังไงก็ขอโทษด้วยนะ อยากจะพัฒนาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ขอบคุณค่ะ